สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีช่วงสายๆนะครับ วันนี้ ได้พาทุกคนมาดูไอเดียบ้านนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านดอนตาลอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ เป็น ผลงานของทีมงานช่างโบนะครับ ช่างโบบ้านดอนตาล ช่างโบรับสร้างบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงโมเดิร์นหลังคาสามสเต็ปครับทุกท่านครับ ใช้เสาทั้งหมดแปดต้นนะครับ ความกว้างของหน้าบ้านอยู่ที่สิบสองเมตร และก็ลึก แปดเมตรนะครับ ในรายละเอียดค่าใช้จ่ายมีอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนได้เดินเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับเชิญเลยครับ ครับนี่ครับทุกคนครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ หลังคาสามสเต็ปครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูกันครับ หลังคาสเต็ปแรก ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ยกตรงกลาง แล้วก็ มี หลังคาระเบียงด้านหน้านะครับ ครับตัวบ้านใช้เสาหลักทั้งหมดแปดต้นนะครับ ความยาวเสาอยู่ที่สี่เมตร เป็นเสาขนาด หกนิ้วคูณหกนิ้วนะครับ เสาแปดต้นก็ใช้งบประมาณในจุดนี้อยู่ที่ ตัวเลขกลมๆ เก้าพัน บาทนะครับ เมตรละสองร้อยกว่าบาท สองร้อยแปดสิบ นะครับ ครับนี่ครับวางช่วงห้องอยู่ที่สี่เมตร นะครับสี่เมตรนะครับด้านหน้าแต่ละช่วงนะครับสี่เมตรสี่เมตรสี่เมตรครับทุกคนครับแล้วก็ลึกไปด้านหลังแปดเมตรเลยนะครับ ครับ ยิงช่วงเดียวแปดเมตรเลยนะครับแล้วก็ ถักเหล็กโครงหลังคานะครับเดี๋ยวให้ดูกันครับ ครับนี่ครับ ก็แบ่งออกเป็นสามห้องนะครับความ ยาว ความลึก แปดเมตรความกว้างสิบสองเมตรนะครับเสาหน้าหก นะครับ มุงหลังคาด้วยเม็ดทันชีสีซิงค์นะครับทุกคนครับ แล้วก็เหล็กโครงสร้าง เหล็กโครงสร้างเหล็กโครงหลังคาใช้เป็นเหล็ก สามนิ้วคูณนิ้วครึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเสเป็นจันทันนะครับใช้เหล็กสามนิ้วคูณนิ้วครึ่งครับทุกคนครับ ครับนี่ครับแล้วก็ เหล็ก แปรก็เป็นกล่องไม้ขีดนะครับสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ ครับแล้วก็ปิดสีข้างสีข้างสีหน้าด้วยไม้เชอร่า สีโอ๊กนะครับระเบียง หลังคาระเบียงด้านหน้ายื่นสองเมตรนะครับไม่มีไม่มีเสาค้ำนะครับ ทำเป็นจ็อกกี้ออกมาเลยนะครับ ครับงานก็อยู่ในช่วงยกโครงมุงหลังคาครับ ในค่าเสา ตัวเลขกลมๆ เก้าพัน แล้วก็ค่าโครงเหล็ก ค่าแผ่น นะครับ รวมค่าเสาแล้วก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับค่าช่างก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ครับนี่ครับให้ได้ดูเนื้องานกันนะครับ ครับงานก็เป็นงานของทีมงานช่างโหวนะครับบ้านดอนตาล ครับตอนนี้กำลังปิดด้านหลังอยู่นะครับ ครับ ครับสวัสดีครับช่างครับ ครับสวัสดีครับ เอาเอาเอามือเดียวก็ได้แล้วมันจะสองมือเด้อนั่นรุดบันได <laughs> ครับนี่ครับกำลังปิดด้านหลังนะครับแล้วก็มีปิดอ่า ปิดกันสาดด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ นี่ครับ ในงบค่าของอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับค่าช่างอยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาท ครับหรือว่าตัวเลขกลมๆก็ตีกลมๆก็ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับทุกคนครับ ครับ พื้นที่ใช้สอยก็ เก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับทุกคนครับ นี่ครับ ให้ได้ดูเป็นไอเดียนะครับ เพื่อที่จะนำไปเป็นความรู้นะครับในการ เป็นไอเดียในการตัดสินใจในการทำบ้านนะครับเป็นหลังคาสามสเต็ปครับทุกคนครับ ครับมุงด้วยเมทัลชีต นะครับ มีระเบียงยื่นระเบียงด้านหน้ายื่นสองเมตรนะครับปิดสีหน้าด้วย ไม้เชอร่าสีโอ๊กไม้เชอร่าสีโอ๊กนะครับแล้วก็ ปิดสีข้างนะครับแล้วก็มีกันสาดด้านข้าง นะครับ ราคาของ เจ็ดหมื่น นะครับเสาโครงเหล็กแล้วก็แผ่นหลังคาครับ ครับ เจ็ดหมื่น นี่รวมทั้งทำกันสาดด้านหลังและด้านข้างด้วยนะครับ ครับนี่ครับ เจ้าบ้านก็มีแผนที่จะ ยกพื้นขึ้นประมาณสักหกสิบเซนนะครับยกพื้นสูงขึ้นจาก พื้นดินเดิมนะครับสักหกสิบเซนนะครับ ก็คือก่ออิฐประมาณสามก้อนจากนั้นก็จะอัดดินเทคานนะครับก็ทำไปเรื่อยๆตามงบนะครับทำไปเรื่อยๆครับ ซึ่งถ้า มีความคืบหน้าอะไรยังไงในบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับช่วงนี้คือให้ได้ดูกันในงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ว่าได้อะไรบ้างนะครับ ครับนี่ครับในงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เสา แปดต้นนะครับเสาหน้าหก แล้วก็ยกโครงมุงหลังคา มุงด้วยเมทัลชีต นะครับนี่ครับในงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รวมค่าช่างนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ครับมีความคืบหน้าอะไรยังไงในบ้านหลังนี้เดี๋ยวผมก็จะอัปเดต ให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับครับสำหรับวันนี้ต้องจากลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ